น้องเพื่อนนี่ถือว่าไปคุยกันครับไอไล่แล้วเนาะเมาวานนี่เนาะจัางตัดสินใจนะคือว่าการตัดสินใจนี่เป็นของทั้งสองฝ่ายแม่นบ่กดีดีดีคือว่าสุดยอดแน่น่เนาะมาแต่เพิ่งนว่านี่สองคนนี่จักนัองเพื่อนเลยเท้ามา่างก็มาห้องอุต่าห์นี่เลยมาต่เช้าแล้วน้องเพื่อนไปเอาเครื่องเอาเครื่องแนบ่พ่อเพื่อนเนาะ เอาเครื่องมาแต่พุดธเอาเครื <lush> <lit> ่องมาเลยเลยนะเรื <trzeba Damit potato> ่องนดไทย่อมแต่ครือข้นอยนร้เไปนครื่องมาเธยเย่อนมาไล่ผมนะเออไปคนเครื่องอยู่เพือนหลังเก้าแต่ไม่ได้มีบี้งคอมเมนพี่น้องเบิกูทุกคนพี่น้อะตาจมองสุบลตาสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ สวัสดีพี่น้องทางพังไทยกันหนึ่งพบพ,พอกับช่องยูงทูบของราวหญิงใจใจกันรอยผิวเนาะวีสองอีกคือเก่าคือเดิมมาผิวเนาะเพิ่มเติมกันยังอยู่กับน้องเต้พี่น้อง,องจากเรื่องรลา่าของเพิ่นจบไปพี่น้องอยาเงียทางกันล้วบาทนี่เนาะ่างคนต่างเดิมต้นชีวิตใหม่ชูใหม่อย่างไดก็มีแต่ว่าเอฟซี FC เป็นผู้ตัดสินหรือว่าดเดียวแต่คนสองคนขอเรื่องของชีวิตคู่นะองผิงเนาะไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะไปดีน้องหลาบาทนี่ ถือว่ามือนี้โชดเต็มตัวไหมพ่อสดแดดแล้วเดินกันนะบ้านสวัสดีคุณพ่อน่ะเป็นยังไงคือชดชื่นขึ้นแล้วไหมนี่มันแล้วในใจบ่น้องชดชื่นขึ้นบ่เดี๋ยวนี้นะแม่นชดชื่นขึ้นไปเรก่อยละว่าเราสวัสด้ว่าชดชื่นป่๊ดแต่ว่านี่เน๊ย เรวเห็นเช็ดตาแล้วร้านอยู่เนาะมองลาอลแบบเพื่อนพเดี๋ยว้แบบป้ามาเถแทงตาทังจักโสดแล้วนี่เช็ดจำลิงแบบนี้เนาะเหยาะเข้ามาเลยใหรอเขามาเล้เป็นละมันาะมโดแนวอ่ะเหยกินแลนมน้ะไอชื่อไพ่นะกินแล้วมีน้ำสมขวดจังเยอะป้าชื่อใื่กินสองขวดเมือนเบาเลยงน ว่าให้น้องแบกนี้ทางนี่เนาะก็ว่าจะน้องอันนี้เขาใจพิษอีกเนาะน้องเพิ่นนี่ถือว่าไปคุยกันครับไอไล่แล้วเนาะเมื่อวานนี่เนาะจังจัดตินใจนะคือว่าการตัดสินใจนี่เป็นของทั้งทองพายแม่นบอกดีดีดีคือว่าสุดยอดแด้นี่เนาะมาจะถึงแล้วว่นี่สองคนนี่จักมันเลย ทางก็มาห้องดอ่านนี่แล้มาใจเช่าได้หน้องเพิ่นไปเอาเครื่องเอาเครื่องแนบบ่พ่อเพิ่นเนาะเอาเครื่องมาแต่พุทธเอาเครื่องมาได้เลยนะเครื่องมานไทยบ่มาแต่พุทธต้องกินบ่อยร้อยนี่ไปคนเครื่องมาเดียยันมาไล่หมดแน้วเออไปคนเครื่องอยู่เพื่อนหลังเก้าแต่ไม่ได้มีอย่างได้มีตู้ใส่เครื่องหน่อยนึ่งแล้วก็มีโทรศัลน้อยโทรศัลใหญ่เลยเอาไว้เพิ่นใช้่้็อันเพื่อนหลังนั่นเลยค่ะบัน เคยรังนั่งกบป้านั้นก่อนแล้วจังหาลือกันอีกทีบอกนแล้วก็คอยร้องกันอีกทีเพาว่าเอาต้องระเบียบให้ผู้ใหญ่ยังมาเว่าอนคือซุ่มเบาเตียงเช่าบุญเบาจันนี่อะไงต้องแบบว่าผู้ผู้ที่ผมสั่งให้เพิ่นท่านได้มาเนาะก็รูปแบบให้คุณมไอ้นะมาเว่าก่อนมันจบระเบียบแบบว่าเป็นเพื่อนนี่เนาะหรือว่าบริเวณสายชัยพายนั่นภายนี่อะเบียบกันอ่างู้นอย่งนี้ไอ้กินน้ำหายยานี่ เราเยอะเรายังเหลือคนหนึ่งถึงน้ำหักยามวิ่งน้ำหักยาติดเสริมลดนะถือว่าน้องแปรดีกันถือว่าตัดสินใจได้รวดเร็วแมลว่าบราอยากข้างค้าเฮงเนาะทีแรกค่อยเข้าใจว่าวันศุกร์เพิ่็ได้เพิ่นคุยกันเมื่อวานนี่เนาะเมนเมนแถวเป็นตัดสินใจเร็วก่อนวันศุกร์อีกโดีดีดี แจามาอยู่เหงึงชียงอยู่เหึงเต๋อบ่อยู่เหึงลุงกับ่กับแม่เราเมื่อนี้แม่บ่ค่ำเลยไปดำน้าโซนมึงอ๋อถือว่าไอ้ไายแล้วนี่เจ้าจะไปดำนาบอหนิทางมึงแบบพวกยัน<า>เป็นโทมาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้โบนิงเนาะ <c oughs> บางคนเห็นยูทูบเบอร์นี่รีได้เร <c oughs> าบบลีได้นะี่ยังนราโอเปนโจน้โอเปนพีคือนุ่มลันเนาะห <c oughs> นุ่มลันรีได้ อย่าง้วหนุ่มลันหนุ่มลันหนุ่มโป้หนุ่มเบงเฮะเบ่าลี่มียังอยากให้เบ่าลี่ถามลำเก่าเลยปะแล้วแต่เจ้าน้องใจรอยใจยังกระทำญาติว่าเจ้าทื่นหลายคลิปแล้วฮันดอได้ใช้เนาะกลางกายเกือกคือเจ้าของนั่นเนาะถือว่าทั้งนั้นกับเมนบ่าได้เรียกร้องเอายังอีกป่ะนี้เนาะจบเลยเพิ่นอยากจบ พ่อพึ่งคือพร้อมกันเลยนะรูแบบต่างคนต่างจบเออคุยกันแล้วมันคืนบ่ได้เนาะคืนบ่ได้บ่กกันเคืนบ่ได้ได้เนาะบอกพี่ตั้งบ่คืนเนาะพี่เนาะเราเรามีความชุกบ่เลยเนาะเราชดใชเด้บอกแม่เทาเทาบ่หู้ว่าทั้งสองคนน่ะทั้งบ่าวไลทั้งน้องแสเนี่ยผ่านเรื่องเลวร้ายอไร่องมางนี้เรื่องเลวร้ายไรบ่ได้ความพิจัยกันนี่แหละ เวลาได้เนี่ยทางกันแล้วคือว่าอาจจะมีเสียใจเนี่ยเสียใจอยู่บ้เสียใจทางเสียใจนั่นเลยมันก็มันก็มีเสียใจเน่เลยมีคนทุบเน่เนี่ยนี่นะที่ได้รุดพ้นเนาะมันก็เป็นแบที่ได้รุดพ้นเนาะทีรด้แบบว่าคือว่าเข้าไปเห็นกันก็คิดฮอดกันคือเกาหนานะคือมื้อเช้านี่ก็ไปก็คิดฮอดกันคือเกาเกากันคือเกานี่ยนี่นะเกาเวนเราใช้เครื่อในซ่างยังกอดหอมแก้มกันคือเกาได้อยู่บ่ หมดได้แล้วหมดได้แล้วสถานะนั้นเบิดแล้วเนาะเบิดแล้วมีแต่คำว่าอ้ายน้องชื่อชื่อปะไอ้น้องหักแฟนกันอู้หูดีดีดีเรื่องไหนดีว่าทำไมมันจบนี่ว่าแม่แปลว่าจบแบบแฮปปี้เห็นไหมหมดเครื่องคันเครียดกันเห็นไหมบ๊วยกินอึมร้อยบ๊วยบอก้เรื่องกินอึมร้อยบ๊วยดิเดี๋ยวมันบ๊วยโอเล่ก็กินนึมก้อนเลย กินเฉยแล้วแน่ี่ยบอกได้กินอ่ะยังอยู่บอกินได้ตองเฮาเย็นเหลือได้กินสองขวดบ่ได้ได้เป็นไายกินม an okay. yes. well er. ือละขวดเนาะแมนวัดกินชองกินชามนะวัดมือว่าไปโอ้บวกคืนแล้วบาทนีกพี่น้องเยเนาะตัวจบแบบอีรีอรอแล้วอย่างแรกขอยังว่าให้เราพังเบิ้งคือสี่หามือหรือว่าเดือนนึงแบบนี้ได้เอาว่าเราได้ได้อยูมกันทีหาปี <c oughs> ว้าวสัเพ็งมาอย่างเงี้ยนะพังเลยเอ้ามันเคยมีเห็นที่ผ่านมาเลยตุชาวอันชาวตกชาวตามันยังคันจีกใบหญ้าห้างแล้วก็ยังกับเขามาหากันอยู่นะคอยว่านี่ย่านบ่าไไลอันมานอนเผาอยู่คันนองเต่แต่งตัวแบบนี้เอานั้นแล้วคอยว่าสมมติว่าคืนนองเตนี่เราบ่ได้ไปง้อบ่าไไล่ะสมมติว่าถือประชบบ่าาไลมาง้อแบบนี้นะ ยันอดใจบ่ได้ฮะน้ายันแบบไหนอดใจคืนหอดเนาะเอออดใจขึ้นหอดบ่ได้เมนว่าโบสั่งแล้เมียเฮานี่มื้อนึงเฮากินหอดนั้นเนาะเมนเมนอันนี้ก็น่าสิคือกันน้องเพว่าไปยังนาะไปเทยน้องเพ้หัวปากแล้วหัวมือนี่น้องเพว่ารุ่นเอืินนั่นเนาะ ว้าวบอดังน้องแต่คูเมอร์นะี่เนาะนั่นแล้วเบาลี่จังอยากซื้อไม้เนะออก็ซื้อแล้วเ <c oughs> <c oughs> ลยเปก้วาวเราบดังซื้อไม้ก่อนบัตรบอกยิงใครบ่ขายบอกหาร้อยบาทโอ้โหคบูมีไม้แล้วมันอุ้แม่พอเห็นนั่นเขาโตดลงไม้สามล้าน พ่อื่ออยู่วดเฮาว็บ่ไปนั่งว้ากันอยู่ห้าน้าวพ่นเรื่องหม้นะอาาได้นะิดคลิปจังว่ากันว่าอบ่ได้จงว่านั่นได้เห็ดแต่ว่าบดพแวเนาะแม่ไทโทษอีเพียรมาเดี๋ยวนี้นะเจ้านอนอยู่พี่นะครับนอองบอหรือว่าผู้เดียวนอนกับน้องน้องติ๊กน้องมิกเขาเนพ่อถ้าพอนอนู่พ่นบอนเอ้าแล้วแม่ ทำแม่ใหม่เจ้าดีจ้ะเพิ่อนกับยูฮันแต่ว่าโบห็นเพิ่อนกเคื่อเขาเข้ามาเจ้าเห็นบปะใช่ื่อกี้นี่คือว่ายูฮันยูแมนปะแม่แล้วนะนั่นปะแม่แล้วคือว่ายังวัท่านได้เท่าฉมพอลแล้วโอ้แม่แม่ก็มาอยู่พี่แบบนี้เนาะแม่มาอยู่พี่แต่อันนี้นะเข้ามาแล้วแงอยู่บ้านกนคือสีตุ๊บแอบกนคือสีคิดลายนะเอด้ี๋ยวไปเดี๋ยวไปพัดอารมณ์หนึ่งอ๋อเจ้าเดี๋ยว มีแผนว่าจะไปเฮ็ดงานบะเนี่ยจะไปเฮ็ดงานให้แต่ไปดำน,นาซอยมู่ก่อนอเฮ็ดเฮ็ดแบบอยู่กรุงเทพบ่หรือว่าอยู่แถวบ้านนั่นนี่แถเวเรียงมันคือว่าแก่กะพีนน่น้องเนาะฮักแล้วเล็บเจ้าอย่า <c oughs> ดำนะถามน้องติ๊กอยู่เมื่อเช้าเนาะอย่าดำนา <c oughs> ด,ดำนาคเอาเขาใช่เมากินคือชีมีคนมาเลี้ยงคือแต่เก่านี่แหละโอ้ยว้าหยอกกันมันยังนั่นแน่นบ่หึงเนาะ อันอาจจะเป็นผู้เข้าก็ได้เพ้าะเาสร้างได้เถ้อกินฮอดถักแป้งกันก็คืนเอากันนี้สมมติว่าเจ้าอันพ่อผู้ไม่ที่ที่เจ้าถือใจอีกบาทนี้เนี่ยเจ้าสีแต่งอยู่บ่านหรือว่าแ่งก่อนสีดูแบบนี้โบแ่งก่อนต้องให้เหตุผลครบหากันหรือแบบโบอ้าบีน่าแบบปุ๊บปั๊บขอเนาะต้องขอเนะตามพี่ก้องประเพณี มีแล้วมันว่า,วา,า,ากาการเป็นผัวควายเมีคยควายเวลาเป็นอย่างนั้น,นมัน้ยมันกงคือางง่ายคือง่ายเดีดเลยบุคคลเนาะ <st> <rí> e> เด้ดแต่แบบว่าเขาอนั่นคือว่าเนี่ยเบาดีง่ายแบบไหนง่ายจากป้ากันเราไปว่ากันเราบ้าลดคือแบบนี้แล้วโดยที่บุได้เสียแม่งัวตัวควายเนาะนั่นรู้ขั้นทดดเ,เนท่้บุตรด้เ้าเนาะง่ายอยู่แบบนี้ก็ง่ายว<อ>่าทางน้องเตน้องได้มันมมีคู่พอกันพอผูกมัดในดูกนี่แหละ อันม to ีลูก yes. มีเต้าปกติน er <into noise> <with> ั่นอ <arat est inal Broadway> ันบางคนน่ะปลาแล้วก็อยู่ภายบุลนก็คึดฮอดลูกแม่นบ่5ทีงูมาคือเก่านี่บ่ได้คฮอดลูกบาดนี้เนาะบ่ได้คฮอดลูกด้บาดคฮอดแต่น้อง້ນນາເນแม่ນ້ອງກນໍານ້ອງແຕກັົາຫລນ້ອງົໃຫຍດ2ົຕແມ່ສ เลี้ยงน้องพักกันเลี้ยงน้องจุดไงแขกันเห็ุอยู่เห็ุงานมาชั้นซะทั้งสองคนแล้ว<า>บอดาอีบุตรศัถูกยางมาหลายแล้วแต่ว่าบัตรชุดถ่ายมาย้ำบุตรถือกันมากับวันนี้แล้ว่านที่ว่าผัวเมียเนาะแม่จะต้องได้จบกันขนาดเขาอยู่กันเป็นชิบเั้าปีกันยังมีเมียน่อยพักไปดูดีนนะอ๋อรีมัน <laughs> ว้าวว่านั่นเนี่ยเห็นคนในบ้านในี่มันบอกมันมีหลายอยู่บ้านไหนกันเนาะเนี่ยมันมันมีหลาพ่อพื้นอ่นมีน้อยเห็นหลายครูเห็นว่าว้าพื้นชิปเช่าปีกับนังป้ากันได้นะบางประเทศเนี่ยเขาอนุญาตให้มีเมียเป็นชิปต่อหนึ่งคนผู้ชายนะเห็นบ่ตทุกอ้าเด้อเห็นเดิมมาแในบ้านนี่เนาะแในบ้านเลาให้ในอนุญาตให้มีหลายได้ยุติการเลี้ยงเขาคุมเนาะบอก เจอเราถ่ายบุรการบุรการรถใหญ่สิบคนกับสิบคันเลยโดยโดถือว่าบรรยากาศดีบ้องถ่ายคลิปกับพี่น้องบัดนี้เนาะเฮือนมืดเคลื่อนใหญ่เนาะแม่นเฮลื่อนการตั nah ้งเลยนี่โดยผลงานในบ้านโดนเลยนี่มันเป็นเรื่องราวมันจบแล้วเรากับแค่จะคุยอย่างเนาะแม่นมีแต่ว่าจบคลิปนี้แล้วก็โดนโดนอาจจะได้มาหาน้องเทีนึงมาถ่ายเขาน้องมิกน้อง ติ๊กเนาะว่ามาได้นะฮะเฮาจะทําให้มันเรื่องนี้คือว่าบ่ให้เอาแปลว่ายามันกระทบกัน2 2คนเนาะสิว่าว่าคุยกันจบแล้วยังบ่จบอยู่เนาะกันว่าเจ้ามีผู้่าหรือว่าผัวใหม่จังเว้าเรื่องผัวใหม่เนาะโอ้ยอย่าเฮาเาอย่าเฮาเาเรื่องนั้นบ่ได้ไ้คนมันเคอยู่ทุกบันไลทุกทีาน้องันทุกน้องมิกน้องมิกเนาะน้องมิกน้องติ๊กก แล้วว่าพ่อสิเอาขึ้นดงไงจะอาจจะมาอ่านสิบ่พ่อได้พ่อสิถ้าพ่อเพิ่นจะเอาขึ้นไปอยู่นําบ่เออก็บ่เป็นปัญหาดอกเพราะว่าน้องน้องน้องติกน่ะเราใหญ่เราเอาน้องได้แล้วเนาะแม่นกตุกน้องกตุกได้อยู่พุ่นเลยบ่อยู่พุ่นตามที่ฮู้กันเนาะน้องมิกน้อยน่ะน้อคือผู้ชายน่ะแม่คอนกระตุกกระติกแล้วคือบ่ซื้อจอกซนะเนาะ ่ไพ่ไพ่เป็นคนตั้งซื้อให้น้องนี่เจ้าบ่เ่อเลยเอ้ยเกิการกระทืกันนะทุกติ๊กเขาเอิ่อนเองเขาบ่ตุ๊กติ๊กมิกให้ไอ้บอสชี้กับสิบบนมันสามอยู่ก่อนี่ยเออสามบนสามเกิดมาฮอดเช้าก่อนไม่ไรก็ไรขึ้นเนาะขึ้นในถ่ากันละดิเอาอันไอ้ทามีได้ขั้นไปดำหน้านี่ที่เปลี่ยนบอสเสือผ่านฮะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนบ่ไปทำนาหรือว่าชุดนี้เลยง่ายผู้ชิว่าถึงชั้นได้เนาะดำนาชุดนี้เลยเา้วต้องไปเปลี่ยนเนาะไมไปดำนาชุดนี้โอ้ยก็เถื่อนกี่ต่มแล้วเนาะกะเถื่อนกี่ต่มแล้วเนาะโอ้ยว้าเรื่องนี้นะว่าอจะเปลี่ยนเรื่องใหม่อ้าวเรื่องดำนากระมังว้าววาเรื่องน้ำใจชีวิตเด้วิธีชีวิตได้ในการดำนา เรื่องดันหน้าเนาะจ้งท้างที่ได้ไปหรือโบนะไรโอ้ยันมีเรียกอื่นไเด็กขึ้นมาเลยใครนะคุณน้อยบอน้องมิมาไหวดีป้าลุงก่อนมาไหวดีป้าลุงก่อนไปผมเหงาแล้วบัดนี้สบายดีเขากล้องไงงานจะควมคือยังนี่ด้วยเจ้าคนนี้ได้ขนมละวเจ้านีเพิ่นก็เอาเลยดิจะเอิญใครเนี่ยได้แม่เมเตเอิญเมเเราอยู่รวมกันตั้งแต่เบี่ยงกับเตนี่ยหน่อยเนาะกับเตะเข้าไปแต่กี้ ยังหน่อยแห้งเลยดีเลยโอ้สี่ปีห้าปีอะไรที่สุดบอก่ตอนเอาไปพ่อทำบิดนั่นนะหย่างได้ปีเ้าปีพอได้เอากระเจี๊ยบค่อยขึ้นมาบ่ใส่เสียบไว้ในรถเลยหลงเนาะเพี่ไปเนาะนั่งเผาจิ๊บนางเผาเอ่อคือว่าได้เอาพาไปใส่เด็กน้อยนะมันก็เอาอยู่ใส่ก็อยู่น้ำเนาะบ่ได้หายช่วงนี้เราอาจจะกินทอดยุคกินทอดปีอ้ายเราขี <c oughs> า้ทอดโบขี้ทอดอีปลานะ คอเบาคอนไรได้เาไหมพ่อบอลอีปาโอ้ก็เรกอะอีตุเนาะอีตุนแปลว่าทั้งที่สองคนเป็นคนแยกทางกันแล้เด็กน้อยกู่มันบบจักยังฮะนะอูยังเนาะอันนี้เพิ่นว่า์ฟพอแม่เยกทางปัญหาตกอยู่ลูกเต้าแต่ก็ต้องยอมรับความจริงในเมือนี้กินเลยกินกันยัง นี <rium> <it> <t apr il> ่น้อยกำลังอยากเด่นทำกันได้กับลูกเฮาโอ้ยดิโอ้ยลูกเจ้าน้อยกว่าลูกทำนี่แหละลูกเจ้าจะปีแล้วะเท่าไรลูกก็ยชาปีหน่ยนึงชปีไปหน่อยนึงบากระโตวันนั้นนะลูกเอยน้อยกว่าอันนี้กำลังใหญ่เลยกีกระโดนี่เนาะกระโดดลูกข่อยใหญ่กว่านี้เนาะใหญ่กว่ากันกระโดดคนน้องแฝดน้อยสองคนนิ่งๆแล้ว เออไปสิรุ่นลูกพ่อแพทย์อันนี้นะหนุ่มเนาะแม่นุ่นเดียวกันนะ4ีปีปลายนี่4ีปีเจ็ดเดือนฮะรุ่นลูกพ่อแพทย์สี่ห้าปีนี่ดีดีดีพี่น้องเนาะถือว่าได้ฮับฮุ้แบบนี้ก็ดีดีเป็นดีทั้งสองฝ่ายแม่แม่จบกันด้วยดีแล้วก็คือจบบางทางทีมงานจะเข้ับมากเฮ้ากับสีโบว์เล่าเรื่องแบบอันนั้นอีกเนาะถือว่าซีรีส์นี่มันจบ ต่อแล้วเนาะท่านมีซีรีส์ใหม่อีกพุณล่ะท่านมีผัวใหม่จังเป็นภาคสองว่ะนี่เนาะไม่ว่านะเดือนยอะผัวเลี้ยงรอได้บ้านนี่แบบตกเป่งล็อกม้วนได้บ้านนี่ลาบงัวกินไหนแถวเนาะมีการผูกข้อต่อแขนได้บ้านนั่นค่ะเนาะมีแรงอักษรเบาง่ายใช่หรือเบาไล่กันแเรามีคู่ครองที่ดีบ้านนี่ที่เหมาะชมกัน เพราะฉันชะเพราะว่าได้เลิกกันนี่กับอาจจะโมเมนแน่นก็เป็นได้ได้นี่ไป้ปจปไปไปจีกิ้ว้นีก่้ว้นแล้วเมื่อพื้นป่ะหยพกแล้วเนาะพั่ตีปีไปหาปีเดี๋ยเราจะทำบอลคนนะเนาะจะมากันมาแต่ใส่มาแต่ใส่ มาแต่ลิ้นเหรอเนาะไม่คนเดียวค่อยบ่บ่ห็นยังอยู่หมัดผมแบบนี้นะชำพะทามแล้วลูกเราอยากไปตัดผมอยู่ได้ค่อยชวนน้เขามาพี่ก่อนแล้จะใช้หนะท่านช่างดีเด้อไปต่อคิ้วสิคิ้วสาวนี่โป๊บมาโดยโดยพี่เลยไฮรับจ้าบัตรคิ้วไว้ไหมบ้านนี้เนเนาะเรือจับบัตรคิ้วรถคูท่อห้าแเราล่ะโค้ดเอาคือธนาคารนี่ไปไปลั่นเป็นใหม่เห็นไหม ไปป่ะดิคลิปไปถือว่าต่างใดกันขมุกขอดใจน้องแต่ออกมาออกคลิปให้เนาะแมนเมนเมนถือว่าเขาเข่ามะริดครับแพงกันเป็นไอ้น้องได้พี่น้องเลยมาเข่ามาดูกันเลยเนาะอือด๋ยแต่เดี๋ว่าเบาเวียงยิ้มแบบเป้ยเป้ยท้หนึ่งยิ้มเรื่องไหนอันหนึ่งอาเนาะมันจบเลยวันจักร้องถามได้ค่อยนะไปโตได้ไลยเมนมิติลาห้น้องเพื่อนนะเคล็ดยังก็ต้องตั้งชติบาทนี่เนาะมีชติขึ้น ท่านทัดถือว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเป็นบทเรียนขึ้นนะในครั้งนี้น้องๆกรมีแต่ว่าข่อบอกข่อยชนเอาแน่นอนหายปั๊บวลมข้าใจกันกับน้เรเบอร์มะโอ้มีไผ่โอมีไผ่ดีไผ่ชั่วแล้วกินแน่ขนมนะปันเขาแน่ปันปันคอยตัวไรขนมนะปันป่าที่นะปันตัวไรโบ้ป่านหนึ่งไหมป่นไว้เอาตัวไรโบ้ เราไปกินทุ่นเดียวไปเอามาตัดเมื่อไหร่ตนี้เนอะเราเกิดวันพีเลยเนาะเม็ดติ๊กเว็ตุ๊กย้ำเห็นนั่นคนน้อยห้องหาพ่อไล่ในสีบุไห้ว่าเจ้าแบบนี้สีบุคอยว่าม่เคยนว่าชิ้นเข้านอนพ่อไล่ได้แม่แบบว่าอยู่กับเนาะอยู่กับเมย์ถ้าว่าไปอยู่กับพ่อนี่สชีธรมอยู่ถ้าถ้าไปอยู่กับพ่อใหญ่นี่ยคอยว่านั่นสีธารมหายุิมเจ้าอยู่เนาะแม่อุนนนนกต๊ เพราะตอนนี้มันว่าบัถึงขันว่าแย่กันเทิงขานาตอนนี้นะแปลว่าเฮายังเงินอยู่นากันอยู่เนาะสัมยังอยู่นากันได้เวลาแบบเจ้โจ้ได้นี่ยนะมันเลยไม่เป็นใหไงโอยลงมาของไครนี่ยผักทางหัวของพระเจ้าไปไปโอเคบันนี้ถ่ายมากเลยไม่แล้วเนาะโอเคจะไหนก็ยุบเนี้ยมาเนาะนจะไหนก็ทุบไอ้จีได้ขอตัวก็หักแพงบึงแย่งกันได้จะเข้ามาเด่นน้ำไม่เนาะ Yeah, sao? À, đi, nó, đi, Sơi, à, khác đấy, chắc là đi, Papa, tôi nó, gan bò, đấy, cả tô nhầy chỉ một điều, các bạn, lúp coi, đó, cả tô lúp dao, đó, cái này, chụp nó, คลิปนี้ก็บชีประมาณนี้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆเดออผมเองพี่น้องเนาะหักแพงเบาทุกทุชวนนะแด่พี่น้อง,นะง,าาองที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลยอ่าอยู่ทางบ้านทางเฮือนของเพิ่นนี่แหละพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปแล้วพี่น้องพี่นอนะ้องเนาะฮะเรื่องราวของเพิ่นก็บจบไปแล้วเฮาจนอึง้งพุ่นน่ะพี่น้องบ่จักคำถามเนาะเวลามันแบบจาอนะชุบเพิ่นตัดสินใจแบบมือบั่มโดนนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ยูดีมีแห้งัดจุกูจุกคนฮกแพงคือเก่าคือเริ่มพี่นอกนอกเนาะก็เก่า,บาสบายดีสบายดีัดจุกูจุกคนเนาะ